เดี๋ยวเราไปกันต่อที่การออกรางวัลใหญ่นะครับของสลากสมนาคุณในงานบุญเบิกฟ้ามหาสารคามครับ จังหวัดมหาสารคามครับออกรางวัลสลากกาชาดในงานบุญเบิกฟ้าและงานกาชาดจังหวัดมหาสารคามประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาครับนายสมเกียรติวิริยกุลนันท์นะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามเป็นประธานในพิธีออกรางวัลสลากกาชาดงานบุญเบิกฟ้าและงานกาชาดจังหวัดมหาสารคามประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับโดยมีหัวหน้าส่วนราชการคณะกรรมการและสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดมหาสารคามตลอดจนพี่น้องประชาชนนะครับร่วมเป็นสักขีพยานและเป็นผู้หมุนวงล้อในการออกรางวัลสลากกาชาดงานบุญเบิกฟ้าและงานกาชาดจังหวัดมหาสารคามในปีนี้ครับ
ต้องบอกว่าจริงๆเป็นอีกหนึ่งจุดที่อยากไปหมุนนะคะ
ถูกต้องครับผม
อยากเอาตัวเองไปอยู่ตรงนั้นมาก แต่ว่ายังไม่มีโอกาสเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะพิงกับซูเปอร์ขอเป็นตัวแทนในการประกาศรางวัลค่ะ
ครับ
ผลการออกรางวัลนะคะ รางวัลที่หนึ่งค่ะ ใหญ่มากนะคะหนึ่งรางวัลกับรถยนต์มิตซูบิชิค่ะ เป็น Pajero Sport Prime นะคะ หมายเลขที่ออกนะคะ นั่นก็คือหมายเลข เก้าแปดเก้าหนึ่งเจ็ด ค่ะ เก้าแปดเก้าหนึ่งเจ็ด นะคะ เป็นผู้โชคดีได้รับรางวัลรถยนต์นะคะ Mitsubishi Pajero Prime ค่ะ และก็รางวัลที่สองนะคะ หนึ่งรางวัลค่ะ เป็นรถไฟฟ้านะคะ รถยนต์ไฟฟ้ายี่ห้อ บี วาย ดี รุ่น Dolphin X สิบ Range นะคะ ซึ่งหมายเลขที่ได้รับรางวัลนะคะ ก็คือหมายเลข หนึ่งสี่สองแปดศูนย์ ค่ะหนึ่งสี่สองแปดศูนย์ นะคะ รับไปเลยรถยนต์ไฟฟ้า บี วาย ดี Dolphin ค่ะ และรางวัลที่สามนะคะ หนึ่งรางวัลค่ะ เป็นรถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น แอล สี่ศูนย์สองแปด นะคะ ขนาดกำลัง สี่สิบ แรงม้านะคะ ได้แก่ผู้โชคดีนะคะ หมายเลข ศูนย์สี่ห้าหกเจ็ด ค่ะศูนย์สี่ห้าหกเจ็ด นะคะ นอกจากนี้ยังมีรางวัลอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ ก็สามารถนะคะที่จะไปตรวจสอบรางวัลกันเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่ Facebook ค่ะของสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดมหาสารคามนะคะ หรือที่สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดมหาสารคามนั่นเองค่ะ
โอ้โหต้องบอกว่าแสดงความยินดีล่วงหน้าเลยนะครับกับผู้ที่เป็นผู้โชคดีทุกๆรางวัลเลยนะครับปีนี้งานบุญเบิกฟ้าจัดใหญ่จัดเต็มจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับผม
ค่ะ นั่นน่ะสิคะ ของรางวัลใหญ่ด้วยนะคะ แจกรถยนต์ถึงสองคันด้วยกันนะคะ แล้วก็ยังมีรถนะคะ เป็นคูโบต้าอีกหนึ่งคันด้วยนะคะ เอาละค่ะ นี่คือผู้โชคดีนะคะ